หลายท่านไม่เคยรู้ น้ำเต้าหู้มีประโยชน์ต่อสุขภาพ แต่ก็มีโทษที่ต้องระวังในการดื่มด้วย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าปัจจุบันทุกคนเริ่มหันมาให้ความสำคัญเกี่ยวกับสุขภาพมากขึ้น เพราะด้วยมลพิษและเชื้อโรคต่างๆที่อยู่รอบข้างตัวเราก็เต็มไปหมด ดังนั้นสุขภาพจะดีได้ ก็ต้องเริ่มต้นจากการดูแลในเรื่องของอาหารการกิน และเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพก็จำเป็นเช่นกัน อย่างเช่นวันนี้สุดติ่งได้นำประโยชน์ดีๆจากการดื่มน้ำเต้าหู้มาบอกให้ได้ทราบอย่างละเอียดและที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ นอกจากประโยชน์ของน้ำเต้าหู้ที่จะรู้แล้ว ข้อควรระวังในการกินก็ควรรู้ด้วย งั้นไม่รอช้าค่ะ ไปดูกันเลยดีกว่า เริ่มกันที่ประโยชน์ดีๆจากการดื่มน้ำเต้าหู้กันก่อนเลยค่ะ หนึ่ง ช่วยบำรุงสุขภาพได้เป็นอย่างดี เพราะสืบเนื่องจากน้ำเต้าหู้จะอุดมไปด้วยสารอาหารมากมาย อาทิ โปรตีน แคลเซียม ซิลิเนียม สังกะสี ฟอสฟอรัสธาตุเหล็ก วิตามิน เอ วิตามิน อี วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง และกรดอะมิโนที่มีมากกว่า สิบแปด ชนิดรวมอยู่ด้วย ซึ่งสารอาหารเหล่านี้จะมีสรรพคุณทั้งช่วยลดอาการท้องผูก ลดอาการวัยทอง บำรุงสมอง บำรุงผิวพรรณให้สดใสเปล่งปลั่ง ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งต่างๆ และที่พลาดไม่ได้เลยก็มีส่วนช่วยในการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงให้กับร่างกายอีกด้วยค่ะ สอง ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด เมื่อต้องเปรียบเทียบระหว่างน้ำเต้าหู้และนมชนิดต่างๆ ซึ่งน้ำเต้าหู้จะมีระดับอิซูลัน และน้ำตาลที่น้อยกว่านม ดังนั้นแน่นอนว่าเมื่อระดับอิซูลันและน้ำตาลน้อยเช่นนี้ ก็ส่งผลทำให้การดื่มน้ำเต้าหู้จะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวานได้ และไม่เพียงเท่านั้น การดื่มน้ำเต้าหู้ยังมีส่วนช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในระดับปกติได้อีกด้วยนะคะ สาม ช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง อย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าน้ำเต้าหู้จะอุดมไปด้วยสารอาหารมากมายที่ดีต่อสุขภาพ ซึ่งหนึ่งในสารอาหารเหล่านั้น ก็ยังมีสารอาหารที่จำเป็นต่อกระดูกและฟันอย่างแคลเซียมรวมอยู่ด้วย ดังนั้นการดื่มน้ำเต้าหู้บ่อยๆ ก็ยังมีส่วนช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง และที่สำคัญน้ำเต้าหู้ยังมีสารอาหารอย่างสารไอโซฟลาโวน ซึ่งเป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อกระดูก เพราะมีสรรพคุณช่วยลดความเสื่อมสภาพของกระดูกได้นั่นเอง และที่พลาดไม่ได้เลยก็คือน้ำเต้าหู้จะประกอบไปด้วยไขมันไม่อิ่มตัว ไขมันอิ่มตัว และไขมันไม่อิ่มตัวชนิดเดียว ซึ่งถ้าหากร่างกายได้รับไขมันเหล่านี้เข้าไป ก็จะมีสรรพคุณช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจได้ค่ะ เมื่อรู้ถึงประโยชน์ของน้ำเต้าหู้แล้ว ทีนี้ก็มาดูข้อควรระวังในการดื่มน้ำเต้าหู้กันบ้างดีกว่าค่ะหนึ่ง มีแนวโน้มต่อการเป็นหมัน ซึ่งมีการวิจัยได้เปิดเผยว่า สำหรับท่านชายที่ดื่มน้ำเต้าหู้ในปริมาณมากๆจะส่งผลทำให้ต่อมไร้ท่อและฮอร์โมนเอสโตรเจนทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนั่นหมายความว่าถ้าหากท่านชายดื่มน้ำเต้าหู้ในปริมาณมากจะส่งผลต่อการเกิดความเสี่ยงที่จะเป็นหมันหรือทำให้มีบุตรยากในอนาคตได้ค่ะ สอง เสี่ยงต่อการเกิดโรคได้หลายชนิดไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานโรคอ้วนโรคความดันโลหิตสูงโรคไขมันในเลือดสูงโรคอัลไซเมอร์เป็นต้นเพราะสืบเนื่องจากน้ำเต้าหู้ในบางเจ้าจะมีการปรุงแต่งรสให้ถูกปากลูกค้าอาจจะทำออกมาให้มีรสที่หวานมากหน่อยเพื่อที่จะดื่มแล้วรู้สึกสดชื่นทันทีซึ่งนั่นหมายความว่าจะมีปริมาณของน้ำตาลผสมอยู่ในน้ำเต้าหู้ในปริมาณที่เยอะพอสมควรดังนั้นถ้าหากดื่มในปริมาณมากๆเป็นประจำนั่นก็จะเป็นต้นเหตุที่ทำให้มีความเสี่ยงเกิดโรคเหล่านั้นตามมาได้ในอนาคตนั่นเองค่ะ สาม เสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งน้ำเต้าหู้จะมีปริมาณของโปรตีนเยอะมากถ้าหากคุณผู้หญิงได้รับปริมาณของโปรตีนที่มากเกินไปนั่นก็จะทำให้มีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคมะเร็งเต้านมและยังทำให้เซลล์มะเร็งเจริญเติบโตขึ้นง่ายอีกด้วยค่ะ ดูเหมือนว่าโทษของการดื่มน้ำเต้าหู้จะน่ากลัวใช่ไหมล่ะคะแต่อย่างไรก็ตามน้ำเต้าหู้ก็ยังคงเป็นเครื่องดื่มเพื่อคนรักสุขภาพเช่นเดิมนะคะเพียงแต่ว่าควรเลือกดื่มน้ำเต้าหู้สดที่ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลและที่สำคัญควรดื่มในปริมาณที่พอดีในแต่ละวันด้วยทุกอย่างจะส่งผลดีต่อสุขภาพได้ก็ต่อเมื่อกินในปริมาณที่พอดีนั่นเองค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ